せーの
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Aliszt ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ react เพลง
โยโกซุนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวมาดู react กันเนาะ
ใช
โอเค
แบบ
่
ค่ะ
ตื่นเต้นมากได้ดูครั้งแรกกันเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่แต่
เออ
ก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าถ่ายมาแบบว่าค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ถ่ายหลายฉากแบบฉากแบบเพลงท่อนซ้ำก็มีถ่ายหลายฉากก็ไม่รู้ว่าเขาจะคัดฉากไหนไปลงก็แบบลุ้นมากว่าจะได้ลงฉากไหนแบบ
โอเค แต่ก่อนที่จะดูเนี่ย ฝากนะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เอ
และไปดู เอ็ม วี ก่อนด้วย
โอเค
เออ ใช่
งั้นเรามาดูเลยไหม
ได้เลย
โอเคไป
อุ๊ย
อุ้ย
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 สาวบ้านนอก
น่ารักอ่ะ
เราไม่ยนะ
เอ้ย
อุ๊ย ชุดเดียวกันเลย
เอ้ย
สีแดงมันเลิศจริงๆ เริ่มมาก็ชุดว่ายน้ำเลยเหรอ
สวยว่ะ
นั่นดิเปิดเร็วไปไหม
โอ้ ช็อตวิ่งนั้น
เฮ้ยชอบ
ยังวะ
ไอเต้น
เอ้ยสวนน้ำสวย
เอ้ย
ขาวมาก
ขำมาก
ไปไปไปลอยได้ไปลอยได้ ไปไม่แต่เสื้อ
ไปไม่มีผมไปไม่มีผม
มันไม่มีทอง
โอ้ ยน่ารัก
โอ้
เอ้ยสวยนะเนี่ย
สวยอ่ะ
เอ้ยชอบฉากนี้ชอบฉากนี้
จริตได้
เออ
ให้มันพร้อมกันดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยฉากนี้หนูชอบมาก
อ้า เออ
เย้
เฮ้ย
มีน้ำด้วยอ่ะ
เริ่มเปียกละเริ่มเปียก
เปียกเออเปียกเปียกแล้วเปียก
เริ่มเปียกละเปียกละ ผมเริ่มไปละ
ส่วนน้ำเขาสวย
จริง
ใช่ใช่
สีสันสดใสเหมาะกับ เอ็ม วี มาก
สีส้มสวยจริง
ครับ
ต้องให้เขาเดินชอบเฮ้ย
เฮ้ยน้ำพุ่งเลย
พอดีเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้หน้าไม่ไม่เหลือแล้วผมมันไม่เหลือแล้ว
หน้ามา
ไม่น่าตรงนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมยังสวยอยู่อ่ะ ดูดิไม่เหลือแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โชว์แขนนิด
เห็นแล้วปึกเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ยอะไรแหวะแหวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรแหวกแหวก
อุ้ยใครชนะ
อันนี้คือเกลียดมากฉากนี้
ก็คุย อุ้มไม่ไหวแล้วพี่อาลี
เอ้ยเอ้ยพี่อาลี
สงสารว่ะ
เห็นสารน้อง
ซูมเข้าไปที่หน้าครับซูมไปที่หน้า
หนูขอโทษ
เขามีลูกแฝดด้วย เหนื่อยจ้ะ
อันนี้เหนื่อย
เหนื่อยจ้ะ
อันนี้คือเหนื่อยจริงอันนี้คือปีนไม่ได้จริง
โอ้ โอ้
โอ้นี่โอ้
โอ้
โอ้โอ้ย
โอ้ยตกยังสวยอ่ะ
ยืนนานอยู่
เอ้ยน่ารัก
เอ้ยไม่ครับอุ้ย
ขนลุกอ่ะ
ทำไมทุกคนโยกไปทางเดียวกันหมดเลย
เฮ้ย
วิ่งครับ
หน้าสวยอ่ะ เฮ้ย อยากเล่นอีกอ่ะ
สภาพมันถอยหลัง
ถอยหลังแบบเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็คือแบบรู้เลย
ไม่กล้าเล่นน่ะ
นุกนุก
ไม่กล้าเล่นน่ะ
พี่ว่าสนุกมากเลยอะ
เอาไปเลย
เฮ้ยชอบฉากนี้ชอบฉาก
น่ารักดูการเติบโตของ
พัฒนาการของคนโฮโมเซเปียน
Let's go
ชอบที่แบบพี่ยูจี้แบบ Let's go อะ
อ่ามันดูแบบ Let's go
เออนี่
กระโปรงบาน กระโปรงบาน
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยชุดลงมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสวยมาก
แสงดีมากแดดลงกลางหัว
เฮ้ย
สักหน่อย ขอสักหน่อย
โอ้
อันนี้คือแบบ
หน้ามา
ไป
เละ
กล้องคือ
เอ้ย
แต่
อุ้ยเอาเธอมาเล่นเหรอ อุ้ยน่ารัก
Adventure
ชอบอ่ะชอบ feeling คน
เออชอบฉาก
โอ้ยฉากนี้สวยอ่ะ
ถ่ายเก่งนะ
น่ากลัวมาก
เอาเธอถ่ายเหรอ
อุ้ยเมฆสวยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย end credit end credit
อุ้ยมีด้วยเหรอ
เฮ้ยซีไรกอน
ปาดอุ้ย
ทำไมหนูอ๋อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
สวยจังครับ
เฮ้ยพี่พีด้วยอ่ะเฮ้ยไหนดู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้แสดงถึงความทรหด
โอ้โห
หน้ามาไม่เหลือแล้วเนี่ย
ช็อตช็อตเปียก
เฮ้ยอะไรไว้ทำอะไรอ่ะ
หนูทำอะไรอ่ะ
เราทำอะไรกันอะไป
เป็นไร Y N eleven
ชวนงาน
ขนลุกอ่ะเฮ้ยตอนแรกแบบไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้
เฮ้ย
ใช่ไหมรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตัวเองสวยมาก
สวยมากสวยทุกชุดเลย
ทุกคนสวยหมดเออใช่
ใช่ เป็นไง เป็นไง ใครชอบซีนไหนที่สุด เริ่มจากใบก็ได้
หนูชอบซีนไอ้ที่มันเป็นยกโกะซึนะไฟโตะจูนาที่มันเปลี่ยน
อ่าที่ผุดผุดเป็นตัวตุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันสับสับท่อนแบบ
อ๋ออ๋อโฮโมเซเปียน
ใช่ ไม่ใช่แต่ก่อนหน้านั้นเพราะว่ามันเป็นท่อนที่คุยหยกบอกว่าให้คิดท่าเองเลยแล้วมันแบบรู้สึก
อ๋อ
อ๋อ
แบบเหมือนเราจะเล่นอะไรก็ได้เลย
แต่ก็คิดหลายท่าอยู่นะ แบบกระโดดไปกระโดดมาก็คือเออ
ใช่ ใช่
ฉันประทับไม่ได้ไม่ใช่ฉากตัวเองแต่ประทับฉากที่ฉันถ่ายฉันถ่ายเธอ
อ๋อ
เฮ้ยลูกคือไปถึงในจินตนาการคิดว่าต้องมีฉากนี้ในนี้แน่ๆแล้วฉันก็เฮ้ยพี่แอมมา
แก ภาพจำยังชัดเจนอยู่เลย
ประทับรู้สึกถ่ายมาแล้วสวย
ดีค่ะดีค่ะแล้วพี่ยูจี้พี่ยูจี้
ประทับ สวยจริง
ผมเหรอผมชอบฉากที่ถ่ายกับใบกินป๊อกกี้
โอ้
โอ๊
ยแอบคิดอะไรกับเราปะเนี่ย
ยฉากนั้นคือแบบแรงมาก
เพราะว่าเราสองคนเป็นคนเสนอเองแบบพี่หนูอยากกินด้วยกันได้ไหมคะ
ใช่ ใช่
รู้ปะเมื่อกี้ขนลุกสู้อย่างนี้เลยอ่ะ
เอ
คนลุก
แบบ
อ
เพราะเพราะ เอ็ม วี
เออไม่ก็พวกแกจุกกันเองอะ
ไม่ตบมุกหนูเลย
อะไรอ่ะขอโทษนะวันนี้เดี่ยวไม่ไบรท์เลยอ่ะ
คือตอนแรกก็กลัวโดนตัดออกด้วย
อ่
อ๋อ
แต่ว่าไม่โดน
า
อุ้ยแต่แบบอย่างนั้นน่ะกำลังดีแบบ
เออกระตัด
อุ้ย
แต่โดนจริงไหม
โดนกิน
โดนจริงด้วย
เอ้ ย
หมดแท่ง
หมด
อย่าไปบอกเขาสิ
เดี๋ยว ทำไมเราคิดว่า
แต่ว่าเล่า fact ของฉากนี้คือฉากเนี้ยระหว่างที่ยูจี้กับไบร์ทถ่ายอ่ะคือเราอ่ะก็ถือป๊อกกี้ใช่ไหมป๊อกกี้รสช็อกโกแลตแล้วก็ยืนอยู่แบบหลังกล้องแล้วแบบรอแบบ
ใช่
standby เงี้ยเผื่อแบบจะใช้ป๊อกกี้อื่นแล้วก็คือ
แล้วกินหมดกล่องเลย
แล้วก็คือเดินไปกันมาก็แบบกินไปเรื่อย
อ่ายืนอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมีป๊อกกี้เหลือไหมแล้วก็เหลือแต่อันนั้นอะ
แต่ดีนะที่เทคเดียวผ่านน่ะ
เออ
ไม่งั้นไม่มีแล้ว
เฮ้ยไม่รู้เลย
ไม่รู้
เอ้ยเราอยู่เราเล่นน้ำกันอยู่เราเล่นน้ำ
ตอนแรกนั่ง ใช่นั่งเล่น เอ่อสิ่งที่แบบว่ารู้สึกประทับใจที่สุดก็คือสวนน้ำ
เอ้ย
อุ้ยขายเก่ง
ใช่ไม่เราประทับใจจริงๆคือมากี่ครั้งก็คือรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยสนุกแล้วแบบว่าแบบพี่ๆเขาแบบอำนวยความสะดวกให้แบบว่าสุดยอดมาก
เออ
อ่า
ใช่แล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะ
แล้วแล้วพี่แบบ
อ๋อมีโลโก้
เออ
นี่นะคะก็ขอบคุณสถานที่
พี่พี่ทีมงานน่ารักมากใช่แบบพี่พี่พี่พนักงานทุกคนก็คือแบบคอยดูแลเราแล้วแบบแล้วก็เหมือนแบบเวลาไปเล่นเครื่องเล่นอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมันน่ากลัวมากไหมหรืออะไรเขาก็แบบแนะนำแบบเอ้ยไม่น่ากลัวเลยครับอะไรอย่างงี้
ใช่ เออเขาบอกว่าอยากให้ลองเล่นทุกอันอยากให้ลองเล่นทุกอันจริงๆอะเราก็อยากเล่นทุกอันนะแต่แบบ
เออใช่ใช่
ใช่
เราแบบถ่ายอะไรเยอะมากเออก็เลยแบบมีเวลาแค่นี้แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือถือว่าสนุกแล้วก็ประทับใจมากกับสวนน้ำใช่
ใช่ ใช่ เราใหญ่มากสวนน้ำใหญ่มาก
สวนน้ำฝากฝากนิดนึงสวนน้ำรามานายะนั่นเอง
อย่านะ
ฉันกำลังตั้งตั้งจะจะอยากรู้
เล่นมุกใช่ไหม
อ๋
ไงว่าทุกคนตั้งสติไง
อ่าหนู
อ
สวนน้ำรามายานะนั่นเองนะ
ไม่มี
เอ
คะ
อ่าดี
อ
เฮ้ยทุกคนมีสติแล้ว
ที่ชอบก็คืออืมที่ได้เอาจริงนะคือสารภาพเลยคือที่รอมาทั้งวันนะคือฉากที่ถือโกโปร
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เล่นเล่นเครื่องเล่นด้วยเข้าใจว่าก็คือเหมือนแบบเป็นจุดมุ่งหมายที่แท้จริง
เอาจริงๆนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นหนูไปถืออะหนูคงได้หน้าแบบเนี้ย
ดีนะใครมีถือ
เฮ้ยแต่ ไม่ไม่ไม่คือเนี่ยเขาถือแล้วเขาแบบเฮ้ยสวยมากเลยอะวีวันวีวันไปเล่นอย่างนั้นบ่อยๆก็ได้นะหน้า
อ๋อเขาถือ
ใช่
สวยมากคือสวยจริง
แล้วก็คือแล้วก็คือตอนที่เราไปชายหาดเจออะคือแบบมันก็แบบเออกำลังจะปิดแล้วเราก็ต้องทำเวลาก็คือแบบรีบวิ่งกับพี่อาลีแบบพี่อาลีไป
ๆไปเล่นอีก
ไป แล้วก็คือแบบสลับกันถ่ายก็เหมือนแบบถือ GoPro อ๋อแต่ว่าพี่อาลีอาจจะชอบแบบให้ถือเพราะว่าแบบพี่อาลีบอกว่าถ้าฉันถือตกแน่อะไรอย่างงี้หนูก็เลยแบบเออโอเคได้ได้
มันอาจจะหล่น
เสียดายวันนี้ยาลีแบบว่ามา
ได้เลย
react ไม่ได้
อ๋อใช่
ใช่
ไอ้นี่ไงยืนยืนอยู่เนี่ย
อ๋อ
ยืนอยู่นี่ไง
อ๋อนี่เหรอ อ๋อยาลีอยู่นี่
ใช่ใช่
ในหัวในหัว
สู้ๆนะคะทีมตัด
สีแดงค่ะลิค่ะแต่พี่อาลีก็แบบ
โอเค
enjoy มาก enjoy เครื่องเล่นใดๆ
ใช่
ใช
enjoy ที่สุดมีอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจ
่
ในวันที่ถ่าย เอ็ม วี มาก เพราะจริงๆ ตอนแรกพยากรณ์บอกว่าฝนจะตกทั้ง
ฝนตก
เออ
วัน
ใช
ใช่
่
ใช่ นี่ก็แบบพะวงมากก็คือนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วได้ยินตอนตีสี่เสียงฝนแบบ ได้ยินปะใช่
ใช่เพราะฉันตื่นตีสี่
โอ้แบบตุ้ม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 เราก็แบบว่า ตายแล้วตายแล้วแต่ก็เปิดพยากรณ์ดูเขาบอกว่าอาตกถึงตีห้าแล้วนอกนั้นจะไม่ตก แล้วก็สาธุสาธุเจอชโยอะไรอย่างเงี้ย
เราแบบเราแบบสวดมนต์เยอะมาก
ใช่สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็แบบสุดท้ายก็คืออุ้ยท้องฟ้าแจ่มใส
ใช่
ใช
แดดดี
่
แดดอยู่
เลย
แดดดี
กลางหัวเลยจ้า
แดดแบบ
เออแต่ว่าแต่ว่าชอบความที่แบบเออที่ทีมงานเขาแบบสร้างสรรค์ในการเอาพี่พีมาเป็นซ่อนใส่ไว้ในเอ็มวี
ใช่ใช่อ่า
ทุกคนเห็นวะ
เออ
ใช่ที่แบบนั้นก็คือเหมือนแบบ
จริงเหรอยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เฮ้ยคุณต้องไปสังเกตทีหลัง
อ่ะต้องย้อนดู
ใช่
สุดท้ายเลย
อ่ะต้องย้อนดูแล้ว
อ่าทุกคนต้องย้อน
ต้องย้อนดูตรง
เออ
ดูว่ามีจริงหรือเปล่า
ไหนฉากไหน
ใช่
ใช่ค่ะ ใครไม่เห็นนะคะก็
เป็นแบบความคิดถึงเล็กๆจากพี่พีมส่งมาจาก
ใช่
ทำไมฉันไม่เห็น
ออสเตรเลียเออ
ใครใครไม่เห็นก็กลับไปดูคลิปนะคะ
ลืมบอกลืมบอกแบบอีกรอบ
เป็นเอ็ม วี แรกของรุ่นสองด้วย
ว่า
เราเรา
เอา
เราเป็นคน เราเป็นคน
อ๋อ ทำอ๋อ
สวยมากเราเล่นเราเล่น
เราก็นึกว่าเรื่องอะไร ฉันรู้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเคไม่ก็ถ้าทุกคนเห็นแบบเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้เออเราก็เป็นคนแอบใส่เข้าไป
ทำ
อ่
เองนะคะ
อ๋อ
าอ๋ออยู่ออกแบบใช่ไหมที่แบบว่าเป็นอักษร
ใช่ใช่
ที่เป็นโยโกะซุ
ขึ้นมา
ใช่แบบ
นะอ่า
อ๋อ
หน้าที่กราฟิกวงหนึ่ง
โยโกะซุนะ
ใช่ ดีแล้วนะคะที่ให้วีวันเป็นคนออกแบบนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นหนูออกแบบก็คงไม่ได้แบบนี้
ได้เป็นรอยแบบรอยดินสอโย
ใช่ ใช่เขามีเส้นแบบเขามีเส้นเส้นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเออ
ใช่แต่ก็รู้สึกพอใส่แล้วก็เหมือนแบบเออเพิ่มแบบ feel โยโกซุ
ใช
ดีนะ
่น่ารัก
นะมากขึ้น
มันดูแบบว่ามันทำให้แบบได้อรรถรสมากขึ้นอะ
ใช่
ใช่
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุน เอ็ม วี นะคะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี โยโกซุนะ
เย
ใช่ค่ะ
ใช่
้
ก็สามารถดู react วนไปได้นะคะทุกคนหรือ
ไม่ไปดู เอ็ม วี วนดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเค
ใช่เพราะเพลงนี้เนาะก็เป็นเพลงที่เราทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆมาหลายๆเดือนเลยเนาะแล้วก็
ใช่แล
เป็น เอ็มวีแรกของพี่แอมโกะแล้วก็น้องไบร์ทพี่
้ว
อ่า
ยาลีใน
เออ
อ่า
ฐานะแบบ
ใช่
Aliszt ด้วยใช่ไหมเออก็เลยรู้สึกแบบ
ใช่ ใช่
ทุกคนจะต้องปั่นวิวกันเยอะๆ เพราะว่าเราอาจจะมีค ของพิเศษบางอย่างเอามาขาย
เอ้ย เอ้ย spoil อ่ะ
มันคือ
ไม่รู้
ป๊อกกี้ของไป
ที่ V one กินหมดนะคะเป็นกองเฉยๆ
เป็นกล่อง
ใช่แล้วก็มีลายเซ็นพวกเรานะคะ
เป็นกล่อง
อันนี้จริงจังปะเนี่ย
อย่าอย่าหนูเริ่มคิดแล้ว
ยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะ ในเพจ Official ของเรานะคะ Aliszt Official นั่นเองนะคะ ก็ดูว่าจะมีสินค้าอะไรพิเศษพิเศษจาก เอ็ม วี
อุ้ยก็แบบแรมาก
อุ้ยมีจำนวนจำกัด
หนึ่งชิ้นในโลก
ๆใช่
โอ้โห
กำตังไว้ให้แน่น
เขาเขาเริ่มคิดจริงแล้วนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากเพลงอ่าซิงเกิลนี้ของพวกเราด้วยนะคะ เพลง Yokozuna นะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่อ่าในอนาคตนะคะว่าจะพิเศษขนาดไหนนะคะยังไงก็ฝากติดตามค่ะ ทุกทุกช่องทางเลยนะคะ
ดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเรามีท่าให้หมดแล้วนะคะ เห็นภาพหมดแล้ว ก็สามารถดูแล้วก็ไปเชียร์พร้อมกับพวกเราได้นะคะ
ใช่มากระโดดตามกัน
อ่ะเรามาลากันด้วยเพลงนี้ไหม
ๆได้
โอเคห้าสี่อ่ะไม่ใช่นะ
ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะห้าหกเจ็ดแปด
โยกซึนะโยกซึนะนานา
โยกซึนะโยกซึนะนานานาโยกซึนะโยกซึนะ
เธอคนเก่งของฉัน
I love you you my champion เย้
โยกซึนะ
บ๊ายบายไปดูกันด้วย
พี่อาลีพี่อาลีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย